สัปดาห์ที่ 35 หน่วยการสื่อสารไร้พรมแดน ห้องเรียนอนุบาล 3/3 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกๆคนค่ะ พบเจอกันนะคะกับคุณครูตนค่ะ นางสาวนฤมลนิรันดร์เรืองนะคะ ประจำชั้นอนุบาล 3/3 ค่ะ สอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 35 ค่ะ หน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ สำหรับการสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ หมายถึงการติดต่อสื่อสารนะคะ ระหว่างบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลหนึ่งนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะในการสื่อสารนะคะ อย่างเช่น โทรศัพท์ ทีวี วิทยุนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันทั้งหมด 5 หัวข้อเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ หัวข้อที่ 1 นะคะ ความหมายและความสำคัญของการสื่อสารค่ะ หัวข้อที่ 2 นะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้สำหรับการสื่อสารค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ ประโยชน์และโทษของการสื่อสารค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ ความแตกต่างของอุปกรณ์นะคะที่เราใช้ในการสื่อสารค่ะ และสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ 5 ค่ะ มารยาทในการสื่อสารค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับความรู้เรื่องการสื่อสารพร้อมๆกันค่ะ
วันที่1นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและความสำคัญกันค่ะ การสื่อสารนะคะเป็นการถ่ายทอดข่าวสาร ข้อมูล ความรู้ ความคิดเห็น จากคนหนึ่งนะคะ ไปสู่อีกคนหนึ่งด้วยวิธีการต่างๆนะคะ องค์ประกอบของการสื่อสารนะคะจะมี 4 ข้อด้วยกันนะคะ 1. ผู้ส่งสาร 2. สาร 3. สื่อหรือช่องทาง และ 4. ผู้รับสารค่ะ วันที่2นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารในปัจจุบันนะคะ มีหลากหลายชนิดนะคะ ซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วเลย อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ทีวี วิทยุ และคอมพิวเตอร์ค่ะ วันที่ 3 นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษนะคะ ประโยชน์ของการสื่อสารนะคะก็คือ สามารถรับรู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆนะคะ ได้อย่างรวดเร็วและประหยัดเวลาค่ะ ส่วนโทษนะคะทำให้ขาดมนุษยสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะ ติดโทรศัพท์มากเกินไป และที่สำคัญนะคะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นค่ะ วันที่ 4 นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างของอุปกรณ์ชนิดต่างๆนะคะ อย่างเช่นในภาพนะคะ โทรศัพท์และแท็บเล็ตนะคะ สามารถใช้โทรสื่อสารติดต่อกันได้นะคะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นทีวี เอาไว้รับชมข่าวสารทางทีวีนะคะ และวิทยุนะคะ เอาไว้รับชมวิทยุนะคะคลื่นต่างๆนะคะณไว้ฟังเพลงนะคะ ไว้พักผ่อนหย่อนใจค่ะ วันที่ 5 นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการสื่อสารค่ะ 1 นะคะ ต้องรู้จักกล่าวคำทักทาย 2. ต้องเป็นผู้ฟังที่ดี 3. ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์และน้ำเสียงนะคะ 4. ต้องไม่พูดดูถูกหรือข่มขู่ผู้ฟังค่ะ และ 5 นะคะสำคัญเลย ต้องรู้จักใช้คำสุภาพค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะ เด็กๆก็ได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับการสื่อสารแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมใช้อุปกรณ์ให้ถูกนะคะ ว่าเราควรใช้อุปกรณ์อะไรในการสื่อสารนะคะ และที่สำคัญเลย เด็กๆจะต้องมีมารยาทนะคะในการสื่อสารนะคะ ใช้คำพูดให้พอเหมาะพอดีนะคะ ใช้คำพูดที่น่ารักไพเราะนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูตนก็ขอให้เด็กๆทุกๆคนนะคะ ช่วยกันเข้ามารับชมคลิปนี้เยอะๆนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ